โยโยบรรยากาศนะครับ นี่ซินดี้ครับนี่ซินดี้ การวิ่งการวิ่ง ก่อนจะซ้อมต้องวิ่งก่อนนะครับวิ่งให้เหงื่อออกครับ โยโยโย เฮ้ยว่าไงอาจารย์ หน้าตาวันน่าตื่นกล้องเลย กล้องนายจะตื่นหน้าอาจารย์ได้บ้าง หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ก็วุ่นวายสิครับ ไอ้จ้ะ ตีละครั้งนะครับ เริ่มต้นนะครับโย